ก็มาอีกหนึ่งบุญนะคะของวันที่ เก้า เดือน เก้า ค่ะกับสถานการณ์เศรษฐกิจโควิดแบบนี้นะคะคุณแม่นัทเจ้าของรายการของเราค่ะได้นำทีมเพื่อนๆและก็กัลยาณมิตรนะคะรวมถึงดอกบัวคู่และข้าวเกลียบหลอด เอส บี ร่วมทำบุญค่ะกับท่านเจ้าคุณพระจุลคณิสรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรนะคะเอาข้าวของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคไปให้น้องๆบนดอยที่มาอาศัยวัดบ้านอ้ออยู่ค่ะเพื่อมาเรียนหนังสือนะคะหลวงพ่อเจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็รับดูแลเด็กๆเนี่ยมานานกว่า ยี่สิบ ปีก็หลายรุ่นด้วยกันแล้วนะคะและสิ่งที่หลวงพ่อดูแลเนี่ยก็มีตั้งแต่การส่งเสียเด็กๆเรียนนะคะรวมไปถึงความเป็นอยู่ต่างๆเดี๋ยวเรานะคะจะไปฟังเสียงท่านเจ้าคุณที่พาเราไปทำบุญกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดบ้านอ้อกันหน่อยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลายวัดบ้านอ้อตำบลอมฤตอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้อุปการะเลี้ยงเด็กประมาณหนึ่งร้อยสิบคนซึ่งท่านเจ้าอาวาสหลวงพ่อได้เลี้ยงมานานแล้ว เด็กทั้งหลายเหล่านี้ที่หลวงพ่อได้รับมาอุปการะนั้นเป็นเด็กด้อยโอกาสซึ่งถ้าอยู่ที่บ้านเขานี่จะไม่ได้รับโอกาสอาตมาก็ขอเรียนเชิญ ผู้มีศรัทธาทุกท่าน มาร่วมกันสร้างบุคลากรของประเทศชาติทางวัดเนี่ยขาดแคลนหลายอย่างโรคโควิดระบาดญาติโยมไม่ค่อยมาทำบุญทางวัดก็จะขาดรายได้ขาดอาหารการกินเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้คือข้าวสารแล้วก็พวกผัก กะหล่ำปี แล้วก็อะไรนะพ่อพวกน้ำมันพวกน้ำปลา
พวกเครื่องครัว
พวกเครื่องครัวนะครับพวกไข่ ครับแล้วก็ขนมแล้วแต่โยมมีกำลังศรัทธาเพราะว่าท่านเลี้ยงเด็กจำนวนมากการใช้จ่ายจะเยอะ ตอนนี้อะไรก็ได้หมดเสื้อผ้าอะไรก็ได้นะครับที่เด็กใช้อุปโภคอุปโภคบริโภค
โควิดเนี่ยบอกตรงก็ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ใช้จ่ายก็รู้ๆกันอยู่ร้อยกว่าคนนะโยมมาคิดดูข้าวสารวันละสองถังอ่ะอ๋อไม่ไม่มีรายได้มีแต่รายจ่ายเด็กด้อยโอกาสการศึกษาเป็นเด็กที่อำเภออุ้งผางพบพระจังหวัดตากบ้านเขาไม่สะดวกในการ ศึกษาเล่าเรียนหาความรู้อาตมาก็ทำมายี่สิบกว่าปีแล้วสมัยเป็นเจ้าวาดอยู่ยี่สิบกว่าปีก็ทำมายี่สิบกว่าปีแหละก็พูดภาษาง่ายสร้างคนนะโยมพอเด็กคนนี้เด็กไม่ใช่ไม่ใช่เด็กศูนย์นะเด็กติดลบมาอยู่กับวัดบ้านอ้อเนี่ยได้เรียนอาตมาก็อุปการะดูแลเรื่องอาหารการกินปัจจัยในการศึกษาเล่าเรียนหาความรู้ค่าใช้จ่ายอาตมาอัตตาหิตโนนาโถหาหาเลี้ยงเทศสวดบวชฉันอะไรพวกนี้ปกติก็จะ ไม่กล้าไปขอใครก็แล้วแล้วนี่คนเขาเมตตาพอรู้ข่าวว่าอาตมาทำเด็ก ไม่ได้ไปหวังประโยชน์กับเด็กแต่เด็กได้ความรู้ จบปวสบ้างปตรีบ้างวิศวะบ้าง มันก็ดีกับเก่าแต่เรื่องอาหารการกินความเป็นอยู่อาตมาก็ใช้เงินเทศสวดบวชฉันคือไม่ได้คาดหวังอะไรขอให้เด็กมันเป็นเด็กดี มีความรู้นะพอแล้ว
ค่ะหลังจากวัดบ้านอ้อนะคะเราก็ไปแจกของผู้สูงอายุในชุมชนตำบลรางจระเข้อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยากันต่อค่ะซึ่งก็มีทั้งไข่ข้าวสารแล้วก็กิฟต์เซ็ตจากดอกบัวคู่ด้วยนะคะต้องขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ณัฐและเอาบุญมาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะมาถึงตำบลรางจระเข้เนี่ยนะคะเขาก็มีข่าวที่น่ายินดีกับตำบลรางจระเข้มาฝากด้วยค่ะเพราะว่าองค์การบริหารส่วนตำบลรางจระเข้เนี่ยเขาเพิ่งได้รับรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะที่มีการบริหารจัดการที่ดีของปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่จากสำนักงานคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักนายกรัฐมนตรีบอกเลยนะคะว่าอบต.รางจระเข้เนี่ยกวาดรางวัลงานประกวดเนี้ยหลายปีเลยนะคะเกินสิบรางวัลแล้วค่ะมีตั้งแต่นี่เลยดีเด่นดีเลิศจนมาถึงโดดเด่นค่ะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำในเรื่องของเด็กและเยาวชนนะคะและการพัฒนาชุมชนปีนี้ค่ะอบต.ชนะเลิศด้วยโครงการนวัตกรรมที่มีชื่อว่า
อืม ครับ โอ้โฮ เออ โอ้โฮ อืม
Zero Burn ทุ่งสวยคลองใสไร้ฝุ่นเป้าหมายหลักก็เพื่อลดการเผาตอซังข้าวนะคะที่เป็นต้นตอของการเกิดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า และกำจัดผักตบชวาอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนค่ะและเป็นการปรับภูมิทัศน์นะคะเพื่อสร้างแหล่งท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่เดี๋ยวเรานะคะจะไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายกอบต.รางจระเข้กันค่ะ
คณะกรรมการการกระจายอำนาจสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้ประกาศผลรางวัลการบริหารจัดการที่ดีเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมาโดยองค์การบริหารส่วนตำบลลานจระเข้ได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับประเภทดีเลิศได้รับเงินรางวัล สี่ล้านบาท นวัตกรรมหนึ่งคือทุ่งสวยก็คือว่า Zero Burn นะฮะเกษตรลดการเผาเราขอเครื่องจักรนะครับจากอาชีวะและเครื่องอัดผักตบชวาอัดก้อนแต่ก็มีปัญหาเรื่องความชื้นนะครับ เอส ซี จี เขาเอาไปเผาแล้วยังตกค้างไม่เหมือนฟางนะฮะฟางนั่นก็จะเผาแล้วหมดไปแต่ตอนนี้ก็กำลังร่วมกับ เอส ซี จี ที่กำลังจะ ทำผักตบชวาอัดก้อนนะฮะให้นำไปเป็นพลังงานชีวมวลได้เหมือนฟางก้อนซึ่งก็คาดว่าถ้าทำได้เนี่ยผักตบชวาจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดความรู้สึกเนี่ยดีใจนะฮะที่ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับประเทศแล้วเงินนี้เราก็ได้มาทำประโยชน์สู่สังคมนะครับได้ทำบุญกุศลนะครับเป็นสิ่งที่เป็นฝันเป็นกำลังใจแล้วก็จะนำเงินรางวัลนะครับมาพัฒนาตำบลให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปครับ
โอ้โห นี่นะฮะ ดูสิฮะก็นำพวกวัชพืช
ค่ะ
โดยเฉพาะนี่มีเยอะเลย
อืม
นะฮะ ผักตบชวา
ค่ะ
มาใช้นวัตกรรม แล้วก็แปรรูป สร้างประโยชน์ อาจจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยนะครับ
ค่ะ อือหื
โอ้โหไม่งั้นเนี่ยเรา
อยอดเยี่ยมมาก
เอาผักตบชวาก็ไม่รู้ว่าจะไปกำจัดอย่างไร เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีอยุธยาน้ำเยอะนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็พวกวัชพืชเนี่ยลอยมากองกันที่อยุธยาก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อืม